เดินทะเลซึ่งเป็นเรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์นะครับถูกคลื่นลมแรงซัดเข้านะฮะตู้คอนเทนเนอร์ร่วงไปประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ตู้นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สตูลนะฮะทางศรชลภาคสามนะครับคุณผู้ชมเขาได้รับแจ้งว่ามีเรือลากตู้คอนเทนเนอร์บรรจุสินค้าเดินทางมาจากกันตังจังหวัดตรังปลายทางคือจะไปมาเลเซียนะครับประสบเหตุคลื่นลมแรงทำให้ตู้สินค้าตกลงทะเล ยี่สิบถึงสามสิบ ตู้บริเวณแนวเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตราจังหวัดสตูลนะฮะต่อมานะครับก็มีเรือประมงเนี่ยพบเห็นตู้คอนเทนเนอร์ถูกซัดเข้าฝั่งที่สตูลบริเวณเกาะลิดีนะครับศรชลภาคสามก็จัดเรือแล้วก็อากาศยานเนี่ยลาดตระเวนตรวจสอบนะครับแล้วก็แจ้งให้เจ้าท่าภูมิภาคสาขาสตูลนะครับตรวจสอบแล้วก็แจ้งให้คนที่จะเดินเรือหลีกเลี่ยงบริเวณดังกล่าวนะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้นะช่วงนี้ถ้ายังเก็บตู้ไว้หมดนะครับ คนที่เดินเรือประมงระวังนะฮะอุบัติเหตุนะครับตู้คอนเทนเนอร์ใหญ่นะฮะนี่แรงไม่แรงก็ดูเอานะฮะขนาดเรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ยังถูกคลื่นซัดตู้ร่วงนี่นะครับส่วนที่จันทบุรีนิดนึงครับคุณผู้ชมช่วงนี้คลื่นลมแรงเดี๋ยวให้ดูนิดนึง คลื่นลมที่จันทบุรีเนี่ยนะครับอันนี้เป็น เกาะเปิดครับคุณผู้ชมดูคลื่นนะซัดแรงแบบนี้เลยนะฮะแล้วที่เกาะเปิดเนี่ยอยู่ติดทะเลนะครับเป็นชุมชนตอนนี้บางช่วงต้องระวังนะครับน้ำทะเลหนุนนะฮะ คนที่จะไป เกาะเปิดนะครับเข้าไปทางเกาะเปิดนะครับมีเส้นทางประมาณสัก สองถึงสามร้อย เมตรนะฮะ ทาง เจ้าหน้าที่ประกาศแจ้งเตือนแล้วนะครับมีป้ายติดประกาศนะครับให้ระวังน้ำทะเลหนุน นะครับนี่นะฮะเส้นทางนี้แหละครับจากเกาะเปิด ออกมาหรือว่าเข้าไปนะครับน้ำทะเลจะหนุนสูงนะฮะประมาณสักสองร้อยเมตรก็รถเข้าไม่ได้เอาง่ายๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเวลาจะเข้าไปต้องดูด้วยนะฮะ อีกหนึ่งเกาะเปิดฮะไปดูต่อเลยฝากกันไว้ฮะภาพไม่น่าปรากฏขึ้นขยะเกลื่อนเลยฮะคุณผู้ชม นี่ครับผมมีโอกาสไป คือ เกาะเปิดเนี่ยเป็นนักจุดที่นักท่องเที่ยวขึ้นไปเยอะนะฮะมันจะมีทาง ทางลงไปด้านล่างเพื่อถ่ายรูปได้นี่นะครับ ขยะเต็มฮะคุณผู้ชมแก้วกาแฟ แล้วที่ผาสุกนิรันดร์คุณผู้ชม คือภาพที่ไม่น่าจะเกิดนะคนไปเที่ยวผาสุกนิรันดร์ก็อยากถ่ายรูปแต่ปรากฏว่าดูภาพฮะ มันกลายเป็นว่ามีขยะบริเวณตรงจุดถ่ายรูปผาสุกนิรันดร์แล้วเยอะมากเป็นทั้งแก้วกาแฟขวดพลาสติก ถุงขนมก๊อบแก๊บถือไปแล้วนะครับยังไงก็ถือมาทิ้งถังขยะกันด้วยนะฮะ คือเป็นภาพที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ ในพื้นที่ เกาะเปิด อำเภอแหลมสิงห์จันทบุรีนะฮะ เสียดายนะครับความสวยงามใครไปก็ไปอยากไปถ่ายรูปสวยๆนะฮะ แต่ว่าพอไปเจอภาพเมื่อสักครู่ นะครับ เนี่ยนะฮะ มันก็ความสวยงามหมดไปฝากกันไว้นะฮะแหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นที่จันทบุรีหรือที่อื่นๆช่วยกันรักษานะครับตัวเรานี่แหละฮะ ช่วยทำให้ธรรมชาติสวยงามได้เพราะฉะนั้น แก้วกาแฟถือไปแล้วก็ช่วยกันนำกลับมาทิ้งในถังขยะด้วยตอบให้เคลียร์วันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ